ปิดเทอมแล้วน่าเบื่อจังเลย ไปเที่ยวดีกว่า สวัสดีครับ ทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vetarzaza T.V นะครับ ก็ผมปิดเทอมแล้ว เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเที่ยว Pattaya กันนะครับ เดี๋ยวทุกคนรอติดตามกันได้เลยนะครับ ไปเจอกันที่สนามบินเลย สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินกันแล้วนะครับ ก็ เสียงผมอาจจะเบาๆหน่อยนะครับ ก็ เดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันบนเครื่องบินเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราดูกันเลยนะครับ
นั่งงงโง่ริมทะเลใครจะเทก็ไม่ต้องสนใจนั่งงงโง่ริมทะเลตัวจะเซก็ไม่ต้องสนใครใจที่พังแม้ยังไม่ดีวันนี้ให้คลื่นมันคอยบอกใจที่พังและมีน้ำตาวันนี้ให้ลมทะเลพัดพาไป เท้าอยู่ในทราย มีแค่ฉันคลื่นลมและชายหาด
ก็ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่สนามบินอู่ตะเภาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่โรงแรมเลยนะครับ
ไม่ต้องเหงา ก็ยังมีน้องมาทะเลอยู่ ถ้าเบื่อขึ้นมา ก็ยังมีเมฆและนกน้อยให้มองดูลืมไปแล้วว่าฉันเคยมีใครเข้ามาทำร้าย ในตอนนี้ฉันรู้แค่ฉันกำลังสบาย นั่งงงโง่ริมทะเลใครจะเทก็ไม่ต้องสนใจนั่งงงโง่ริมทะเลตัวจะเซก็ไม่ต้องสนใครใจที่ พังแม้ยังไม่ดีวันนี้ให้คลื่นมันคอยบอกใจที่พังและมีน้ำตาวันนี้ให้ลมทะเลพัดผ่านไป
No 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 GPK เขาบอกกันมาทะเลไม่หนีร้อนก็หนีรัก เอาเป็นว่าไม่ต้องสนใจก็แค่ต้องการจะหยุดพัก ถ้าเจ็บจนใจเซแค่ให้ทะเลช่วยเยียวยา
ทุกคนครับและตอนนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่ที่ โรงแรมอามารีนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูรอบๆโรงแรมกัน
มาเที่ยวทั้งทีมัวทำหน้า
ดูท่าทางหรูนะเนี่ยบอกไว้ก่อนนะครับว่าโรงแรมอามารีเนี่ยเป็นโรงแรม5 ดาวนะครับ มีด้านหน้าเป็นทะเลแล้วก็ มี สวนน้ำอยู่ในตัวโรงแรมด้วย นี่เปิดแล้วนะครับ มาดูกันว่าห้องจะเป็นยังไง อันนี้บอกก่อนนะครับว่า ห้องนี้เนี่ยอันนี้เรานอนกัน3 คนนะครับมี ผม วีต้าแล้วก็ นี่ครับแม่มีใครคุณหน้าคนนี้บ้างไหมครับ มีใครคนไหมครับ นี่นะครับปอเช่นะครับถ้าเกิดใครจำได้น่าจะมาในคลิป เซอร์ไพรส์วันเกิดของคุณตานะครับเดี๋ยวเรามาทัวร์ห้องกันก่อนบ๊ายบายมาทัวร์ห้องกัน
ครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะมารีวิวห้องกันนะครับ เดี๋ยวส่วนที่เหลือผมจะให้อาร์ตี้เป็นคนรีวิวห้องนะครับผม
มาครับ อันนี้เป็นเตียงนอน2 เตียงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชั้นวางรองเท้าแต่บอกเลยทุกคนลองมองออกไปวิวด้านนอก ลองเปิดม่านดูครับเป็นไง วิว100 ล้านแล้วมันมีสระว่ายน้ำด้านล่าง ลองดู ยังสวย เดี๋ยวเรามาพาทัวร์ ตรงห้องน้ำกันนะครับ นี่นะครับมา ห้องน้ำครับ ดูโอ้ อันนี้ห้องน้ำมันจะแบ่งเป็น2ส่วนเป็นห้องที่มันเอาไว้แช่อ่างแล้วก็ตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้เป็นห้องเอาไว้อาบเป็นฝักบัวตรงนั้นเอาไว้นอนแช่ ส่วนตรงนั้นน่าจะเป็นระเบียงเอ้ยอ่าง ทุกคนดู ลองเข้ามาดูเวลาทำธุระส่วนตัวอยู่มองออกไปด้านนอก โอ้
ทิชชู่คือ
มาครับเดี๋ยวเราจะมารอดูกันต่อไปนะครับว่าเราจะไปทำอะไรกันต่อไปรอดูกันเลยครับ ทุกคนครับตามมาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นผมเพิ่งสังเกตเมื่อกี้ เวลาปกติที่เราเปิดไฟมันจะแบบสมมติขึ้นลงอย่างนี้ใช่ไหมแต่ทุกคนลองดูที่นี่นะ ปึ๊บปึ๊บมันอย่างเงี้ย มันกดแล้วมันจะอยู่ในล็อกเดิมผมเพิ่งเห็นแต่ว่ามันก็ แต่ก็นั่นแหละ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้ อันนี้เป็นตรงระเบียงนะครับ โอ้ ชั้นที่อะไรเนี่ย
12
2
สระว่ายน้ำมีที่นั่ง
<laughs>
ครับตอนนี้ทุกคนผมมีเรื่องจะบอกเรามาถึง ทุกคนลองดูด้านหลัง After Yum นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูรีวิวกันก่อนไปกัน
นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่จะเพิ่มเติมรายการอาหารหรือเปลี่ยนแปลง ลูกค้าสามารถแจ้งตอนที่เราทวนกันได้เลย หลังจากที่เราทวนออเดอร์กันจบแล้วรอประมาณ 30 นาทีถึงเพิ่มเติมได้ ไม่ว่าจะเป็นของทอดข้าวเหนียวหรือขนมจีนก็ตาม เพราะว่าเราจะใช้เวลาหนึ่งรอบในการทำอาหาร ไม่ฉะนั้นลูกค้าโต๊ะสุดท้ายในรอบนี้จะรออาหารนานขึ้นเรื่อยๆ มี 2 อย่างที่ทางร้านอยากขอความร่วมมือจากลูกค้า อย่างแรกทางร้านไม่อนุญาตให้นำเครื่องดื่มประเภทแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะ มานั่งดื่มในร้านเนื่องจากเราเปิดบริการอยู่ในปั๊มน้ำมัน อย่างที่สองค่ะลูกค้าไม่เพิ่มเติมรายการอาหารกับเจ้าหน้าที่ที่ไปเสิร์ฟอาหารให้ที่โต๊ะนะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดการผิดพลาดในการรับออเดอร์แล้วก็การล่าช้าในการบริการ ในส่วนนี้ขอบคุณลูกค้าที่ให้ความร่วมมือล่วงหน้าเลยนะคะ รายการอาหารสามารถเพิ่มเติมได้ทุกอย่างระหว่างที่เราทวนกันได้เลย การทวนออเดอร์ของที่ร้านเราจะทวนเฉพาะเมนูยำอย่างเดียว หมูทอดไก่ทอดข้าวเหนียวแล้วก็ขนมจีนเราจะไม่ได้ทวนนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดที่จำไม่ได้ ว่าสั่งของทอดมาเท่าไหร่ข้าวเหนียวมากี่ห่อเดี๋ยวเชิญด้านหน้าเดี๋ยวขออนุญาตเรียนแจ้งให้เป็นการส่วนตัว แต่ถ้าไม่เพิ่มเติมขออนุญาตข้ามไปได้เลยนะคะ
ทุกคนครับตอนนี้เราสั่งไปหลายอย่างมากแต่ว่ามันมาแค่นี้ก่อน
คิวหมายเลข 12 ค่ะคุณเจนนี่ค่ะบัตรคิวหมายเลข 12 ลูกค้าสองท่านอยู่ในพื้นที่ไหมคะบัตรคิวหมายเลข12
ดู ก่อนอื่นผมขอชิมนี้ก่อนนะ
ยังไม่มานะคะบัตรคิวหมายเลข
อร่อย
13ค่ะคุณอายค่ะสองท่านค่ะนั่งโต๊ะหมายเลข16 นะคะ คุณอายค่ะของคุณอายค่ะจะมียำหอยแครง
ก็เลย
ยำกุ้งสุก
ปอเช่ถอยมาฝั่งนี้ทำไม
กุ้งแม่น้ำปลาหนึ่งและยำแซลมอน4รายการใส่ปลาร้าทั้งหมดเลยลูกค้าระบุบอกว่า
ครับตอนนี้นะครับเราก็ กิน After Yum เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไป ที่ไหนต่อก็ไปตามไปดูกันเลยนะครับ นี่ดูนี่ตอนนี้เราก็มาถึงโรงแรมแล้วนะครับก็ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าวันพรุ่งนี้เราจะมีอะไรกันบ้าง แต่ก็ผมขอตัวขึ้นไปด้านบนก่อนนะครับ ไปบ๊ายบายไปเจอกันครับ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับ เราก็กินข้าวกันเสร็จแล้วนะครับ และโรงแรมนี้ก็ ทุกคนตามมานี่ ทุกคนเห็นด้านหลังไหมครับ ด้านหลังนี่ นั่นแหละครับ โรงแรมนี้ก็ต้องมี สวนน้ำถูกแล้วนะครับ เดี๋ยว เราจะมารีวิวกันนะครับ เดี๋ยวกัน โอ้ โห ตอนนี้นะครับ เราถึงทะเลแล้วทุกคนลองมองออกไปรอบๆเห็นเรือสีแดงๆไหมครับนั่นแหละครับ
เรื่อง
เรือที่เราจะขึ้น เดี๋ยวเราจะเดินทางไปเกาะสากกันนะครับ มาครับ ติดตามชมกันเลย ตอนนี้ผมไปเจอเปลือกหอย มันคือเปลือกหอยอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูปะการังกัน
เอาชูชีไหม
เจ็บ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 เท้า
เอาเสื้อชูชีไหม
ไม่เป็นไรมันตื่นเห็นนะ
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ริมหาดแล้วนะครับผม
ขึ้นไม่ค่อยแรงเลยอ่ะ
ใช่ไหม เอ้ยแต่ว่าหาดสวยมากนะดูสิ หาดสวยมากครับลองดู
มีบานาน่าโบ๊ทด้วยแต่มันหายไปไหนไม่รู้
ใช่
อย่าปาอย่าปา
อย่าไป
เนี่ยดูจากสภาพผมก็ผมปิวเลยครับ <laughs>
อันนี้เป็นโรงแรมที่เรามาพัก
ตอนนี้นะครับ ไปน้ำที่ทะเลเสร็จทาครีมกันแดดแต่มันแบบนี่เข้ามาทุกคน โหทรายเต็มตัวแถม
ผิวสองสีครับ
ผิวสองสีเป็นโอริโอเลย
เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำก่อนนะครับ
ใช่ครับอันนี้ส่วนน้ำในโรงแรมนะเนี่ย ร้อน
ที่เรามารีวิวเมื่อเช้าใช่ไหมครับ
น่าจะใช่แต่ว่าตอนนี้คนเยอะกว่าเดิม ก็นะครับ ตอนนี้เราก็จะแบบ ไปถ่ายรูปตามมุมต่างๆเนี่ยแบบเนี้ยทุกคนดู เป็นไง เมื่อกี้เราอยู่ Pattaya ตอนนี้เรามาอยู่ปารีส ตามมา ทุกคนดู เห็นอะไรไหม พัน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 
อ๋อเห็นฝรั่ง
ใช่ก็ใช่ไง เพราะว่าเราอยู่ปารีส
อ๋อโหนี่มัน
ของไอเฟลของไอเฟล
ปอร์เช่
คนใช้พลังจิตด้วยตรงนั้นน่ะ
อันนี้ไม่ใช่ปอร์เช่อันนี้คือปลา ทุกคนจำได้เหรออันนี้คือปลา
อ๋อใช่ โอ้โห
ไอเฟลทุกคนดู ทุกคนดู
อยากสูงเท่ากำแพง
โอ้โหสูง
โอ้สูงมาก
อ้าวปลามาอีกแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยว คือที่เที่ยวมันเยอะมากไม่ว่าจะเป็นแบบ ฝรั่งเศส อิตาลี ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราขึ้นภาพให้ทุกคนดูนะ ทุกคนก็ไปดูกันได้นะครับ ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะไปไหนกันต่อก็รอติดตามกันนะครับ ไปรอดูกันเลย ครับตอนนี้ก็เรามาถึงโรงแรมกันแล้วนะครับ บอกเลยวิวสวยวิวสวย แล้วก็นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย